ไปหลงที่นาแปลงน้อย ไปหลงสาว นะครับ ไปหลงการพนัน เอาเงินวัดไป ตั้ง800กว่าล้าน ชั่วมากเลย ชั่วมากเลย ทำไปได้ยังไงแก่จนป่านนั้นแล้วถ้าเป็นพระหนุ่มๆเพิ่งเป็นพระมาหงมาหายัง ไอ้ห่าหำก็เหี่ยวแล้วมึงไปทำได้ยังไงวะรุ่นเรานี่แม่นหำเหี่ยวแล้ว ไม่มีสามัญสำนึกเลยไอ้ เลวจริงๆแล้วเดี๋ยวมาไอ้ทิดแย้มนะครับ โอ้โห ผมเองตกใจมาก ใช้คำว่าช็อกครับ คนเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ระดับชั้นธรรม ชั้นธรรม เดี๋ยวชาวบ้านจะไม่เข้าใจชั้นธรรมมันคืออะไรถ้าเปรียบเทียบตำรวจนะครับมันก็มาจากพระครู นะครับพระครูเจ้าคณะตำบลก็เทียบทางฝ่ายปกครองก็เป็นกำนัน นะครับพระครูหรือจะชั้นยศสูงกว่านั้นชั้นยศทางพระนะครับ ก็เทียบเป็นนายอำเภอเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็มาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าคุณแล้ว นะครับชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมอะไรนี่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบชั้นราชก็พันเอก นะครับ ชั้นสามัญเนี่ยประมาณยศพันเอกนะครับ ยศทางตำรวจทหารนะครับ ชั้นราชชั้นเทพนี่ก็ พลตำรวจตรีแล้วนะครับน่าจะประมาณ พลจัตวาพลจัตวานะครับชั้นราชชั้นเทพก็พลตำรวจตรี ชั้นธรรมนี่ชั้นยศพลตำรวจโทนะครับ แล้วไปชั้นพรหมชั้นพรหมนี่พลตำรวจเอก และหลังจากนั้นจะขึ้นเป็นรองสมเด็จและเป็นสมเด็จก็สมเด็จนะครับมีกี่องค์นะครับเช่นสมเด็จพระสังฆราชหรือ รองสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะครับ และทางการปกครองเนื่องจากวัดมันเยอะพระมันเยอะนะครับร้อยพ่อพันแม่มาบวช เขาก็แบ่งการปกครองเป็นระดับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะภาค ไอ้ทิดแย้มนี่เป็นระดับเจ้าคณะภาค14เจ้าคณะภาค14นี่คุม3จังหวัดนะครับ แต่งตั้งมานะครับ สมเด็จสังฆราชแต่งตั้งมานะครับแต่งตั้งมาเห็นว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะครับบวชตั้งแต่อายุ12นะครับ และเป็นวัดใหญ่วัดไร่ขิง คุมจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครกาญจนบุรีนะครับมีเงินเดือนให้นะครับ มีเงินเดือนน่าจะประมาณ10,000 กว่าบาท 17,000 กว่าบาทมั้งครับนะฮะ ไอ้ทิดแย้มเนี่ยนะครับ แล้ววัดไร่ขิงเนี่ย คนเคารพศรัทธาหลวงพ่อวัดไร่ขิงมาก ต้องแยกพระกับคนนะ พระพุทธรูปเนี่ยหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ตั้งวัดไร่ขิงเนี่ย เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยในบ้านเราก็จะมีองค์พระแก้วมรกตที่พระบรมมหาราชวัง เราก็ไม่มีโอกาสเข้าไปได้กราบไหว้เท่าไหร่เพราะอยู่ในเขตในรั้วในวัง อีกอันพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับ พระพุทธชินราชที่พิษณุโลก อีกองค์ก็ หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง อีกองค์ก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมที่เพชรบุรี ส่วนคนมาเป็นเจ้าอาวาสถ้าได้คนดีมาก็บริหารจัดการพัฒนาวัดเพราะคนเคารพไปกราบไหว้บูชาวัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงเยอะ เจ้าวาดองค์ก่อนท่านก็อุตส่าห์ตั้งโรงเรียน ตั้งโรงพยาบาลเข้าไอ้ห่าเจอไอ้เหี้ยแย้มนี่เข้าไป โอ้โห แย่เลย บวชมาตั้งนมตั้งนานอายุก็เท่ากับผมเนี่ย ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี นะครับ ถามว่าทำไมปปท.นะเลขาปปท.ต้องไปยุ่งด้วยต้องไปค้นด้วย เพราะไอ้แย้มนี่มันเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเนี่ยเหมือนผู้จัดการบริษัทวัดนี่เป็นนิติบุคคลวัดไร่ขิงเป็นนิติบุคคล รายได้ทางวัดเนี่ย ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าอาวาสกับ วัดกรรมการวัดมาจากไหน ก็มาจากไอ้หาแย้มนะตั้ง ไอ้แย้มนี่ตั้งพรรคพวกตัวเองมาตั้งลูกศิษย์ลูกหาตั้งลูกน้องตัวเองมา เป็นกรรมการวัดมันจะใช้เงินอะไรมันก็ ใช้ได้ตามอำเภอใจ และไปยักยอกเงินวัด ไปหลงที่นาแปลงน้อย ไปหลงสาวนะครับ ไปหลงการพนัน เอาเงินวัดไป ตั้ง800กว่าล้าน ชั่วมากเลย ชั่วมากเลย ทำไปได้ยังไงแก่จนป่านนั้นแล้วถ้าเป็นพระหนุ่มๆเพิ่งเป็นพระมาหงมาหายัง ไอ้ห่าหำก็เหี่ยวแล้วมึงไปทำได้ยังไงวะรุ่นเรานี่แม่นหำเหี่ยวแล้ว ไม่มีสามัญสำนึกเลยไอ้ เลวจริงๆ คือ คนถ้าสึกจากความเป็นพระเนี่ยคนที่บวชพระไปแล้วสึกแล้วเนี่ยเขาจะเรียกทิศ บ้านนอกเราจะเรียกทิศนะครับ บวชพระพรรษาหนึ่งแล้วสึกไปเขาจะเรียกทิศนั่นทิศนี่เช่นผมบวชไปพรรษาแล้วสึกมาเขาจะเรียกทิศนำหน้าถือให้เกียรติทิศย่อมาจากคำว่าบัณฑิต นะครับถือว่าได้บวชได้เรียนแล้วนะครับได้บวชได้เรียนแล้วจะเรียกทิศนะครับ แต่ไอ้แย้มเนี่ยมันปาราชิก คำว่าปาราชิกเนี่ย ในพระพุทธศาสนากำหนดไว้คร่าวๆให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆทำผิด4อย่าง1ร่วมประเวณีกับสาวจนอสุจิเคลื่อนนะครับร่วมประเวณีนะครับ แม้เข้าไปกึ่งองคุลีก็ถือว่าร่วมประเวณีแล้วนะครับ ยังไม่มีพยานหลักฐานว่าไอ้สมีแย้มเนี่ยไปร่วมประเวณี แต่ผิดข้อ2คือลักทรัพย์ ลักทรัพย์หนึ่ง สมัยพุทธกาลก็ประมาณ1 บาท1 บาทขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะครับลักทรัพย์เนี่ยถือว่า ปาราชิกนะครับหลักเกณฑ์ข้อที่2ไอ้แย้มโดนหลักเกณฑ์ข้อที่2ยักยอกเงินวัดไปนะครับคำว่ายักยอกเนี่ย ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับถ้าทรัพย์นั้นมาอยู่ใน ความครอบครองของเราและเราเอาไปใช้นะครับโดยไม่มีสิทธิ์เขาเรียกว่ายักยอกแต่ถ้าแอบ จิกไปลักไปอันนี้เขาเรียกว่าลักทรัพย์แต่ถ้าใช้กำลังประทุษร้ายเขาเรียกว่า ชิงทรัพย์แต่ถ้าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคว้าปั๊บแล้ววิ่งหนีอันนี้เขาว่าเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์ แต่ถ้า ไปชิงทรัพย์โดยใช้กำลัง3 คนขึ้นไปเขาเรียกว่าปล้นทรัพย์ไอ้แย้มผิดฐานนี้ครับ เพราะนั้นปาราชิกคำว่าปาราชิกเนี่ย ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที นะครับ ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที มีพระ ในวัดออกมาโต้ว่าเฮ้ยมหาแย้มนี่ยังไม่ได้สึกนะ เดี๋ยวก็กลับมาห่มผ้าเหลืองได้ ก็ปาราชิกแล้วท่านก็ร่ำเรียนมาจน ขนาดนี้แล้วไอ้ห่ายังไม่รู้เลยจะไปสอนชาวบ้านได้ไงวะ ถ้าปาราชิกนี่คือขาดกว่าจากความเป็นพระครับ ปกติกระชากผ้าเหลืองเอาตีนถีบออกได้เลย นะครับ ผมตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจเอกแล้ว ถ้าพระปาราชิกเนี่ยบอกจะสึกไม่สึก ถ้าสึกนิ่มๆก็เปล่งวาจาว่า อาตมาขอสึก เพราะปาราชิก เปล่งวาจาต่อหน้าคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับถือว่าสึกแล้วครบองค์ประกอบแล้ว แต่ว่าไม่สึกก็ตีนถีบแล้วก็ชากผ้าเหลืองออกอันนั้นก็ถือว่าครบองค์ประกอบ นะครับ ครบองค์ประกอบ ช่องไอ้ TikTok มันแบนผมไปอีกแล้วนะครับช่างแม่น นะ ครับช่างมันนะครับปล่อยมัน มันแบนผมไปอีกแล้วมันบล็อกอีกแล้วไม่รู้เป็นที่อะไรนักหนา นะฮะ10ชาวไร่ถูกลบออกละเมิดชุมชนของเรา เดี๋ยวนะครับ ผมดูก่อนมันว่าไง ยังไง มันหลักเกณฑ์มันเยอะครับมาเนี่ยบล็อกผมด้วย เดี๋ยวนะผมดูเดี๋ยวนะ ปล่อยมันเถอะครับคือก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะฮะไอ้ TikTok เนี่ยนะครับไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะครับ ก็ไลฟ์ช่องทางเดียวไปนี่นะครับ ไอ้คนชั่วๆอย่างนี้เราไม่ด่าได้ยังไงอะนะครับ ด่ามันก็บอกละเมิดกฎชุมชนก็ไม่เป็นไรครับ เอาไปได้ยังไงแกจะตายห่าแล้วไอ้บ้า เสือกไปหลงผู้หญิง นะครับและไอ้ผู้หญิงนี่ก็ ชั่วจริงๆนะมึงอ่ะ มึงไปหลอกพระคือ ไอ้สมีแย้มเนี่ย มันบวชตั้งแต่อายุ12ไม่เคยสัมผัสทางโลก กามราคะยังไม่เคยผ่านมานะฮะ ไปเจอเขา อ่อย แก้ผ้าโชว์หน่อยอะไรหน่อย โชว์นมโชว์จิ๋มเขาหน่อยก็ไปหลงเขาไอ้เหี้ยเอ้ยโอนเงินเอาวัดไปที่จริงมันต้องให้ญาติโยม เอาหวายแช่เยี่ยวไปเคี่ยนด้วยนะไอ้แย้มมึงอะ พูดไอ้แย้มเนี่ยเพราะมึงก็อายุเท่ากับกูแหละนะครับ มันไม่ควรเอาเงินวัดไปบ้า ถ้าเงินเขา ถวายส่วนตัวเอาไปเล่นอะไรก็ถือว่าชั่วน้อยหน่อยนะแต่นี่เสือกเอาเงินวัดไปหมดเลยนะครับ และพระลูกศิษย์ ไอ้แย้มนี่ ยังมาปากดีนะจะปกป้อง ไม่ต้องปกป้องแล้วติดคุกแก่ตายในคุกนะต่างกรรมต่างวาระ นะจบแล้ว นะครับ ไม่น่าเลยเป็นพระดีๆแท้ๆเลยนะครับมาดก็ดีความรู้ก็ดีนะครับไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลยและใครเขาจะไปเชื่อถือวัดไว้บ้าเอ้ยมึง พาเขาเดือดร้อน วัดอื่นเขายังกำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไร คนเขาก็ไม่ไว้ใจสิระดับชั้นใน เจ้าคณะภาคนะโว้ยใหญ่ขนาดไหนอะ ทางพระเนี่ยถือว่าใหญ่ขนาดไหนอะเจ้าคณะภาคอะ แล้วก็เป็นถึงชั้นธรรมนะครับ โอ้โหตายผมตายเลยนะครับตายเลย คำถามผมมันค้างอย่างเงี้ยนะฮะผมอาจจะพูดแรงไปนะครับแต่ว่า มันไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วมีอีกหลายวัดนะครับก็ขอให้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชกับบิ๊กเต่านะครับจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ โก เลขาภูมิสารเลขาปวทจับมือกันล้างพวกมารศาสนามันมีอีกหลายวัดครับ มีอีกหลายวัดครับมีอีกหลายวัดมาก ไอ้วัดใหญ่ๆทำตัวเว่อร์เวอร์นะครับสำนักชีต่างๆเนี่ย จับแม่งเข้าคุกให้หมดไอ้พวกนี้นะ จับเข้าคุกให้หมด ครับจับเข้าคุกให้หมด ไม่ไหว มึงมาหลอกเอาเงินชาวบ้านนะไอ้ห่านอกจากเอาเงินไปทำบุญแล้ววัดไร่ขิงนี่ผมก็ไปทำบุญ นะครับเมื่อก่อนนะครับยังเข้าไปนะครับจัดงานวัดไร่ขิงเราก็ไปช่วยงานไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อย่างนี้งาผมถึงได้มาถือศีล ไม่เข้าวัด แล้วจะไปไว้ใจใครได้วะระดับเจ้าคณะภาคแม่นยังไว้ใจไม่ได้เลย ถ้าเป็นใน ระดับต่ำๆก็ว่าไปอย่างนึงแต่เราอย่าไปเอาศาสนาพุทธที่เขากำหนดหลักเกณฑ์มาคนเนี่ยมันยังชั่วได้ ไม่ว่าจะชั้นไหนนะครับ ไม่ว่าจะชั้นไหนเนี่ยชั่วได้เห็นเงินเข้าไปตาโตนะครับ แล้วสมเด็จสังฆราชท่านก็ ออกมาแล้วว่าต่อไปอย่าไปถวายเงินพระ ท่านฆ่าพระเลยนะอย่าไปถวายเงินพระครับ อย่าไปถวายเงินส่วนตัวพระ ถ้าวัดไหนมีตู้บริจาคสำหรับเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดท่านก็ใส่ตู้ไปอย่าไปถวายซองส่วนตัวแม่นเคยตัวครับพระ ไม่ต้องไปให้เงินส่วนตัวครับ ไม่รู้ว่าเวลานิมนต์มาสวดที่บ้านแล้วไม่ถวายเงินจะโกรธเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ไม่สวดอีก ผมก็ไปกางเต็นท์เอานอนเอาตามป่าตามเขาตามอุทยานผมก็ไม่ต้องเปลืองเงินถวายพระด้วยผมเป็นคนใจบุญนะ แต่ว่าใจบุญทำบุญแล้วผมก็ไม่ไว้ใจพระไม่ไว้ใจกรรมการวัดนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เหตุมันเกิดแล้วเนี่ยจะแก้ไขนะ ผมว่าผอ.พุทธ ผอ.สำนักพุทธ คุณแก้หลักเกณฑ์หน่อยได้ไหม ว่ากรรมการวัดเนี่ยมันมีเป็นหมื่นๆวัดเนี่ย ให้เอาข้าราชการไปเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง นะครับจะเอาศึกษาธิการอำเภอ หรือจะเอาผอ.สำนักพุทธแต่ละจังหวัด วัดใหญ่ๆรายได้สูงๆก็ มีรายได้ตั้งแต่100 ล้านบาทขึ้นไปก็ให้ผอ.สำนักพุทธเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ถ้าระดับ10 ล้านบาทก็ให้ศึกษาธิการอำเภอ หรือผู้อำนวยการ สำนักสถานศึกษานั้นแต่ถ้าจะแน่นอนนะ ให้ นายอำเภอกับผู้กำกับ อำเภอนั้นๆเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง มีอำนาจที่จะตรวจสอบการเงินการใช้จ่ายได้พวกข้าราชการมันกลัวติดคุกมันมียศมีตำแหน่งมีเงินเดือนไง ถ้าไปปล่อยอย่างนี้แม่งก็ยังเละอยู่นั่นแหละ เจ้า อาวาสวัดมันก็ตั้งพรรคพวกมันตั้งลูกศิษย์ลูกหามัน เดี๋ยวก็เกิดแบบไอ้แย้มนี่ขึ้นอีกแหละ นะครับแก้ไขที่แก้ไขเลย นะครับแก้ไขเป็นกฎระเบียบปฏิบัติของ พุทธศาสนาออกมาเลยนะครับ ว่าเอานายอำเภอ เอาผู้กำกับ ทำไมเอานายอำเภอเอาผู้กำกับ มันมีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีอาญากับ เจ้าวาดนอกลูก ได้นะครับทุกวัดครับออกเป็นระเบียบมาเลยครับ นะครับ ในกรุงเทพมหานครก็เอาผู้อำนวยการเขต ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูแลกันได้พวกนี้ย้ายไปคนใหม่มาก็เป็นโดยตำแหน่ง สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ นี่ไปตรวจสอบไม่ได้นะ นายอำเภอผู้อำนวยการเขตจะไปตรวจสอบรายได้รายจ่ายวัดนะเดี๋ยวนี้แต่ละวัดเสือกมีทนายความประจำวัดอีก นะครับเอาไว้ฟ้องชาวบ้านเวลาไม่จ่ายค่าเช่าทงเช่าที่ ไม่ได้ครับ พระไม่ได้ทำมาหากินอะไร ต้องอยู่ด้วยความเคารพศรัทธาของชาวบ้านนะครับ คำถามมันไม่ขึ้นเลยนะครับมันค้างอยู่นะครับผมก็หงุดหงิดหัวใจเหมือนกันนะครับ คำถามมันค้างครับ ไปไม่เป็นเลย นะครับ เลย ไม่รู้เลย ว่าท่านถามอะไรมาบ้างนะครับ มัน ไม่พอครับคือมันชั่วครับ ไอ้เฮี้ยนี่ชั่วครับ เงินเราไปถวายเนี่ยผมไปถวาย1,000 บาทผมก็กราบ3 ครั้งกราบเท้ามันด้วยนะและแม่เอาเงินเราไปเล่นการพนันนะ มันติดคุกไอ้โทษยักยอกทรัพย์มันติดไม่มากนะ แต่มันแค้นใจนะมึงทำอย่างเงี้ยมันแค้นใจนะไอ้ห่าหลอก แล้วพอใครจะไปทำอะไรพระมีพระเหลืองคุ้มครองตัวก็ เราก็จะ ให้ความเคารพศรัทธาพระเหลืองนะ ชาวพุทธ นะครับ มันแย่จริงๆแหมผมเห็นและช็อกจริงๆครับมัน แล้วเอาเงินวัดไปซะเยอะแยะเลย แย่จริงๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ต้องออกมาปกป้องครับ ปล่อยให้แมนติดคุกไปตายในคุกนั่น นะครับไม่ต้องออกมาปกป้องครับ ผมก็เคยกราบไหว้แกนะ ไอ้ห่าเอ้ยเป็นพระระดับนี้แล้ว ต้องตั้งมาตรการเลยครับ ต้องตั้งมาตรการเลยเอาพวกข้าราชการเนี่ยไปเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับ และสำนักสงฆ์เนี่ยมีเนี่ย นะครับมีกรรมการวัดสำนักสงฆ์ก็เอาระดับ ต้องเข้าไปจัดการหมดครับบางสำนักสงฆ์เนี่ย <coughs> ยังตั้งเป็นวัดไม่ได้ไง แต่มันก็มีกรรมการวัดไง นะครับ คือเรา ผมเป็นคน นับถืออายุนับถืออาวุโสนะนับถืออายุนับถืออาวุโส นะครับถ้าแก่กว่าผมเนี่ยปกติผมก็จะไม่เรียกไอ้นะ แต่ว่าไอ้มหาแย้มนี่ไอ้ทิดแย้มนี่มันอายุ น่าจะปีเดียวกับผมมั้งนะครับปีเดียวกันนะครับ ก็ด่าได้ว่าได้นะครับ ด่าได้ว่าได้ ไอ้ ถ้าพูดตรงๆแล้วคนที่บวชเรียนมาแล้วเนี่ยสึกไปแล้วก็ต้องเรียกทิดแย้มแต่ถ้าเราจะเรียกกันแบบให้เกียรติว่า เคยเป็นเจ้าคุณมาก่อนสึกมาจะเรียกท่านเจ้าคุณแย้มก็ได้ แต่นี่มันชั่วไง มันแอบเอาเงินวัดไปตั้ง700-800 ล้านเนี่ยและเป็นปาราชิกมันก็ต้องเรียกสมีแย้ม นะครับแต่ผมก็ไม่อยากไป ไปด่าเรียกสมีแย้มนะครับก็เรียกไอ้แย้มเพราะมึงกับกูก็อายุเท่ากันนะครับมึงกับกูก็อายุเท่ากันนะครับ เด็กไปเรียกไอ้มันก็ไม่ดีนะเด็กไปเรียกไอ้นี่ก็ไม่ดีครับก้าวร้าวเป็นเด็กก้าวร้าวเขาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับ <laughs> นะครับ สมีคืออย่างนี้ลูก สมีเนี่ยอย่างที่บอกแล้วคนที่บวช1 พรรษาไปแล้วสึกแล้วเนี่ยเขาจะเรียกทิศ ย่อมาจากคำว่าบัณฑิตนะครับคือผู้รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปาราชิกปาราชิกนี่คือ เขาเรียกประหารชีวิตทางพระ นะครับประหารชีวิตทางพระ ประหารชีวิตทางพระเขาจะเรียกสมี นะครับพวกสมี นะครับหนูก็ไปดู ในพจนานุกรมคำว่าสมีเนี่ยมันคืออะไรนะครับเรียกตรงๆถูกต้องเลยก็คือเรียกสมีแย้มต้องเรียกสมีแย้มนะครับ เรียกสมีแย้ม ผู้หญิงมันชั่วครับ คือ หนูอายุผู้หญิงเนี่ยอายุแค่28และมึงหลอกเงินพระไปได้ตั้ง700-800 ล้าน นะครับ มึงไป สร้างความร่ำรวยได้เยอะแยะเลยนะครับหลอกเงินพระไป นะครับหลอกเงินพระไป โอ้โหกูหาอีก10 ชาติกูก็ไม่มีตั้ง800 ล้านอย่างนั้นนะ ก็มีบำนาญกินไป โอ้โหเวรกรรมมากผมว่ามันคงเป็นบาปเป็นกรรมที่ไอ้สมีแย้มกับไอ้ อีผู้หญิงคนนี้มันก็ไม่ได้สะได้สวยอะไร นะครับมันเป็นบาปเป็นกรรมที่เป็นเวรเป็นกรรมที่มันจะร่วมทำชั่วด้วยกันนะครับ โลภ ไม่เอาอะกูไปรู้จักพระ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เปลืองเงินนะครับเดี๋ยวก็ ขอโน่นขอนี่ เซ็งเลย นะครับ มาเนี่ย ไอ้พระดีๆก็มีครับเราก็ไปกราบไหว้บูชาเอานะครับ ครูบาอาจารย์เราอะไรเรานะครับเรา นับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่ว่าเจอไอ้แย้มนี่ระแวงเลยนะครับเจอไอ้แย้มเข้าไปนี่ระแวงเลยนะครับพาระแวงเลย นะฮะ โอ้ยตายแล้วตาย ช็อกจริงๆใช้คำว่าช็อกจริงๆครับช็อกจริงๆนะครับ โอ้ยอีผู้หญิงก็อ้างไปมึงจะอ้างทำเหี้ยอะไรแล้ว ว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่เงินวัดที่ไอ้แย้มโอนให้ก็ไอ้แย้มมันรวยมาจากไหนแล้วมันเป็นลูกข้าบดีเศรษฐีเลย มันรู้อยู่แล้วครับมันชั่วครับมันวางแผนกันนะครับ ให้พระมหาลูกน้องไอ้แย้มเนี่ย โอนเงินไปเข้าอีผู้หญิง พอข่าวเริ่มแตกออกมามีคนร้องเรียนมาพอมีคนร้องเรียนมาปุ๊บก็ให้ไอ้ลูกน้องเนี่ยสึกหนีไปเลย สึกหนีไปเลยนะครับแล้วก็ทำสัญญาปลอม ทำสัญญาปลอมมาว่าเป็นกู้เงินจะได้ชี้แจงได้ นะครับ มันต้องตีด้วยหวายแช่เยี่ยวนะไอ้แย้มมึงอะ ต้องให้ญาติโยมที่เขาไปกราบไหว้มึงเนี่ยตีด้วยหวายก้านมะยมแช่เยี่ยวนะฮะ มันไม่พอแล้วก็ไปตีหน้าเศร้าแล้วก็อยู่ในเรือนจำเนี่ย นะครับและอยู่ในเรือนจำเนี่ยท่านผู้บัญชาการเรือนจำไม่ใช่ไปตั้งไอ้เฮียแย้มนี่ไปเป็น คนสอน พระพุทธศาสนาในเรือนจำนะครับให้แม่ทำงานเทถังเมเท ถังส้วมไป คนอย่างนี้มันไปสอนใครไม่ได้หรอกครับ มันปราชิกนะครับ ใช่เดี๋ยวก็ออกมันติดคุกไม่นานนะครับ เวรกรรมจริงๆเราผมว่าจากใจนะกราบพระพุทธรูปเนี่ยดีครับท่านไปได้วัดไร่ขิงครับ ไปวัดไร่ขิงก็ไปกราบพระพุทธรูปฮะ ซื้อธูปสามดอก เทียน และดอกบัว แล้วเราสบายใจก็กลับบ้าน ไม่ต้องไปกราบพระสงฆ์แล้วครับช่างแม่นนะครับเจริญภาวนาเอาแบบผมเนี่ย นะครับเจริญภาวนาเอา เจริญภาวนาเอานะครับ จริงๆเลยมันมีแต่เรื่อง คืออย่าไปให้เกียรติมันครับเข้าไปในเรือนจำท่านผู้คุมครับให้มันถู คือมันสบายมานานมีแต่คนกราบมันมาไง เฮ้ยมึงมาเนี้ยไปถูห้องส้วม ไปถูห้องส้วม นะครับ แล้วเราก็ไว้ใจไม่ได้ไอ้ห่าจะหวังพึ่งสำนักพุทธก็ผอ.สำนักพุทธหลายคนก็ไปโกงเงิน วัดอีกติดคุกติดตารางกันไปกูจะไว้ใจใครได้วะเนี้ย กูจะไว้ใจใครได้วะเนี้ยนะครับ เวรกรรมจริงๆและพระที่แอ๊กแอ๊กอวดร่ำอวดรวยอะผมว่าเดี๋ยวแม่งก็ทยอยล่วงครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบแล้วทางปปท.กำลังตรวจสอบการใช้เงินวัดแล้วนะครับ พระดีก็เป็นพระสายวัดป่าทั้ง ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานนะภาคใต้ก็พระพุทธทาส พระพุทธทาสนะครับ นะฮะ ไม่สร้างอะไรใหญ่โตกุฏิท่านก็หลังเล็กๆแถมไม่มีแอร์ไม่มีอะไรด้วยนะครับ มันเวรกรรมจริงๆ ผมว่า <coughs> ต้องแก้จริงๆนะ อย่าไปไอ้ข่าวนี้มันดังไปพักเดียวเดี๋ยวมันก็นั่นต้องแก้กรรมการวัดเนี่ย ผม ไม่รู้ว่าใครมีอำนาจนะท่านผอ.สำนักพุทธครับแก้ครับ แก้ระเบียบไปเลยว่าข้าราชการเนี่ยโดยนายอำเภอกับผู้กำกับหรือหัวหน้าสถานีตำรวจนั้นๆเนี่ย นะครับหรือจะเป็นผอ.สำนักพุทธจังหวัดหรือจะเป็นศึกษาธิการจังหวัด เพื่ออายพวกนี้เป็นตัวประกันก่อนไงมึงเป็นกรรมการไง ถ้ามีการโกงเงินวัดอะไรในอำเภอกับผู้กำกับติดคุกด้วยนะผอ.สำนักพุทธติดคุกด้วยนะ เอาแม่งไปเป็นกรรมการวัดครับ นะครับ ถ้าเป็นศาสนาอิสลามก็เอาพวกนายอำเภอผู้กำกับเนี่ยไปเป็นกรรมการของ อะไรที่มันจะโกงเงินแต่ผมยังไม่เคยมีเห็นในศาสนาอื่นเขาโกงนะ มีแต่ไอศาสนาพุทธนี่แหละโกงกันน่าดูเลยนะครับ แต่ก็อยู่มาได้ 2,500 กว่าปีแล้ว ใช่ไอ้ผอ.สำนักพุทธมันก็ไว้ใจไม่ได้ไงก่อนหน้านั้นนะเสือก ไปโกงเงิน นะครับ